เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เอารถกระบะนะคะ ยกสูงมาให้ชมทั้ง สี่ คันนะคะ วันนี้ลูกค้าคนไหนที่สนใจ Isuzu D-Max นะคะ กระบะพร้อมทำมาหากินเท่ๆแบรนด์หลักนะคะ ซึ่งสี่คันนี้นะคะเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะท่านผู้ชมยังไม่ได้ล้างยังไม่ทำความสะอาดอะไรเลยนะคะ วันนี้น้องจ๋าก็เลยมาอัปเดตสต็อกให้ดูนะคะ แล้วก็มาชมกันว่ามีคันไหนที่น่าสนใจและราคานะคะเลขไมล์นะคะ มีคันไหนบ้างสี่คันนี้นะคะ ที่ถูกใจลูกค้าและโดนตาและโดนตาโดนใจนะคะ มาดูรายละเอียดกับน้องจ๋าได้เลยนะคะ คันแรกน้องจ๋าจะเริ่มจากตัว X Series เลยนะคะสำหรับสีดำคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยฉ่ำๆไมล์น้อยๆสี่คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นไมล์หลักหมื่นทั้งหมดเลยนะคะ ใครตามหาและเป็น เอฟ ซี ของน้องจ๋าอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดจริงๆนะคะ กับล็อตนี้บอกเลยว่าสวยและคุ้มมากไมล์สูงสุดนะคะ แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นเองนะคะ อย่างเช่นคันนี้นะคะเป็น X Series ปี สองพันยี่สิบสอง เกียร์ออโต้ สี่ ประตูนะคะ ราคาเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์อยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะคะ รถเดิมๆนะคะ รอสปารอล้างตั้งขายนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ X Series แท้เดิมโรงงานนะคะ ป้ายแดงล้านกว่าเลยนะคะ ลูกค้าตอนนี้เหลือเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ลูกค้าได้ไมล์ หกหมื่นห้าพัน ไปใช้งานนะคะ แต่ประหยัดไปเกือบ สี่แสน กว่าบาทนะคะ ลูกค้าเก็บเงินดาวน์นะคะ หรือเก็บส่วนที่จะใช้จ่าย เก็บไว้นะคะ มาเอารถกับน้อยจ๋าฟรีดาวน์ไปได้เลย คันนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญออกได้ทุกอาชีพขอเพียงรายได้ สอง เท่าของค่างวดนะคะ เอกสารยืนยันที่มารายได้ชัดเจนเป็นเจ้าของรถกับจ๊ะจ๋าได้ง่ายๆเลยนะคะ ใครที่ดูอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ ลูกค้านะ เพราะว่าลูกค้าจะได้เห็นการอัปเดตรีวิวรถเข้ามาใหม่แบบนี้ทุกวันของน้องจ๊ะจ๋านะ ตัวนี้นะคะภายในบอกเลยว่าสวยฉ่ำๆเลยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันตัวเบาะสวยเบาะเดิมเบาะหนังนะคะ แต่ ดังยังยังไม่ได้เป็นปรับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ส่วนเบาะนะ แต่ได้คุ้มค่าได้ชุดแต่งเดิมแท้โรงงานไม่ หกหมื่นห้าพัน เท่านั้นท่านผู้ชมนะ ถือว่าคุ้มจริงๆนะคะ กับราคาและสภาพขนาดนี้ ฟรีดาวน์ได้นะคะท่านผู้ชมนะ รอแค่น้องจ๋าสปานะคะ แล้วก็ล้างตั้งขายได้เลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมครบจบในที่เดียวน้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสให้ดูแลเคสเอง ใครที่ อยากให้น้องจ๊ะจ๋าดูแลนะคะ อยากให้น้องจ๊ะจ๋า support ในเรื่องอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ สวยจริงๆนะคะ ลูกค้าเนี่ย roll bar เท่ๆนะคะ แบบว่า ถ้าลูกค้า อยากจะซื้อสดนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ ดาวก็ได้ ฟรีดาวก็ได้นะคะ ทุกคันเลยนะคะ รถของน้องจ๋าลูกค้าสามารถทำได้ทุกเงื่อนไข นะคะลูกค้าอยากจะดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากจะฟรีดาว อยากจะซื้อสดก็มาอุ้มขับกลับบ้านได้เลยนะคะ เล่มพร้อมเอกสารพร้อมภาษีพรบไม่มีขาดนะคะจ๊ะจ๋าขอแจ้งไว้ก่อน รายละเอียดตัวรถโครงสร้างเดิมนะคะ ลูกค้าดูจากโลโก้ Isuzu D-Max ยังใหม่ยังเงาอยู่เลยนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยสวยๆนะคะ ตัว X Series เขามีเสน่ห์ของเขาอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าได้ชุดแต่งนะคะ พร้อม roll bar แล้วก็ล้อแม็กลายสวยๆเลยนะคะ ส่วนใครที่รอสีขาวอยู่นะคะ ลูกค้ารอสักพักก่อนนะ ถ้ากดติดตามน้องจ๋าไว้ได้เห็นสีขาวแน่นอนนะคะ วันนี้เอามาให้ชมเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่า เข้าใหม่นะคะ สีขาวยังไม่มีเข้ามา จังหวะที่ขาวมาไม่มีดำ จังหวะที่ดำมาไม่มีขาวนะคะ ใครที่ชื่นชอบยังไงก็ให้น้องจ๋าออเดอร์รถให้ก็ได้นะคะ ลองสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าก็ภายในให้ดูคร่าวๆนะคะ เพราะว่ารถเข้าใหม่ วันนี้น้องจ๋ามาอัปเดตให้ดูให้ฟังให้ชมก่อนใครนะคะ มาดูคันที่สองนะคะสำหรับใครอยากได้เกียร์ manual นี่คันนี้เลย เกียร์ manual นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ราคาดีมาก ไม่ สี่หมื่นสี่พัน เท่านั้น ไม่ สี่หมื่นสี่พัน เท่านั้นนะคะ ลูกค้านะ สีขาวมุก สี่ประตูเกียร์ manual ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าราคาดีมากๆ ไม่ก็น้อยนะคะ รถใช้ไปแค่ไม่กี่ปีเองนะคะ ประหยัดไปแล้ว สี่แสน บาทค่ะ ประหยัดไปแล้ว สี่แสน บาทนะคะ ลูกค้า แต่สภาพรถเนี่ยยังคงเดิมโครงสร้างเดิมทุกอย่างเลยนะคะ นี่พรมนะคะ สาม ดี นะคะ ที่ติดมากับตัวรถเนี่ยน้องจ๊ะจ๋าก็ไม่ได้ถอดออกนะ น้องจ๊ะจ๋าก็จะให้คนเจ้าของคนต่อไปเอาไปใช้ได้เลย ตรงนี้นะคะ ลูกค้าติดกับรถมายังไงเราให้ไปแบบนั้น นะคะ ตัวเบาะนะคะก็ไม่มีขาดนะ ตัวนี้ตัว Z นะคะ ลูกค้าเป็น หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะ นี่อ่ะ ดูเลยนะคะ ใครไม่ชอบออโต้อยากชอบเกียร์ manual นะคะ feel ขับแบบฉ่ำๆชอบสไตล์แบบปื๊ดป๊าดนะคะ มาได้เลย แผงประตูตัวรถภายในนะคะ ไม่ช้ำ เพราะว่าไม่สี่หมื่นติดโครเมียมกันรอยมาให้แล้วนี่นะคะ มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะสำหรับตัว Z นะคะ ถ้าลูกค้าจะไปมองหารถมือสองนะคะ แต่ถ้าลูกค้าลูกค้าอยากได้รถมือสองแต่ว่าลูกค้าบอกว่าพี่อยากได้สภาพดีๆหน่อย แล้วก็ไม่ต้องใช้งบดาวเยอะแยะมากมาย แต่เหมือนได้ป้ายแดงก็ต้องมาดูที่นี่เลยนะคะ อุ้ยตัวนี้เป็นตัว แซด พี นะคะลูกค้า ไม่ใช่ตัว Z ธรรมดา แซด พี ต้องขออภัยนะคะน้องจ๋าก็จำไม่หมดเพราะว่าเข้ามาทีเดียวผึบพร้อมกันเลยนะคะจำได้ไม่หมดจริงๆนะคะ ก็เป็นรถวัยรุ่นสร้างตัวนะนี่มาจากปลวกแดงเลยนะ ที โอ ดี ปลวกแดงนะคะท่านผู้ชมนะรถอยู่จังหวัดชลบุรีนะคะ อยู่ปลวกแดงระยองนี่เองนะนี่ก็มาอยู่ที่เพชรยนต์กรุงเทพเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเข้ามาได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสดีเกียร์ manual ราคาดีนะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หมื่น นิดๆนะคะหมื่นนิดๆหมื่นกับหลักร้อยนะคะ อาจจะไม่ถึง หมื่นหนึ่งพัน ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุดก็ แปดสิบสี่ งวดนะคะ ก็เอาไปใช้แบบคุ้มๆเลยค่ะ ลูกค้าเจ้าของคนแรกเขาขาดทุนมาให้เราเรียบร้อยนะคะ ประหยัดไป สี่แสน กว่าบาทนะ เดี๋ยวเราก็จะมีการมา clean ทำความสะอาดมาชงสปารอบคันเช็คของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต่อภาษีพรบอะไรให้ครบหมดเลยนะคะ และจะมีการตรวจสอบ inspector ให้ลูกค้าอีกด้วยทั้ง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการโดยมีช่างข้างนอกมาตรวจให้นั่นเองนะคะท่านผู้ชมนะใครเป็นสาวก D-Max นะคะ มี plan จะซื้อรถไปใช้งานในช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่ามาที่เพชรยนต์นะคะ ไม่ต้องรอรถนะคะ มาเลือกมาจิ้มเอาได้เลยว่าจะใช้งานแบบไหนจะชอบสีอะไรนะคะ อ่ะมาคันนี้เลยสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ ราคาดีนะคะ Highlander คันนี้ปี ยี่สิบสอง นะคะท่านผู้ชม ปี ยี่สิบสอง อ่า ปี ยี่สิบสอง ปี สิบแปด นะเออไม่ใช่ปี สิบแปด แน่นอน ปี ยี่สิบสอง นะคะท่านผู้ชม อ่า เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตัวนี้เป็นตัว cab ออโต้นะคะ พร้อมหลังคาแคลรี่บอยนะคะ สวยนะคะท่านผู้ชม นี่ ลายแม็กก็สวยนะ ราคา ห้าแสนเก้าพัน นะคะ คันนี้ ห้าแสนเก้าพัน นะคะ เป็นตัว Z นะ ตัว Z นะคะ D-Max ห้าแสนเก้าพัน เกียร์ออโต้ สภาพสวยๆเลยนะคะ แต่ว่าสีประตูสีขาวเมื่อกี้นะ ก็ ก็ราคา ห้าเจ็ดเก้า นะคะ แต่ได้เกียร์ manual นะคะ สี่ประตูนะคะ หรือลูกค้าก็ขยับเงินอีก เจ็ดหมื่น ก็ไปเอาสีขาวคันนั้นก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของคุณลูกค้า ราคานี้ทางบริษัทกำหนดนะคะ ทางบริษัทกำหนดนะ ก็คือขายออนไลน์ทั่วประเทศราคาลิงก์เดียวกันหมดเลย เซลล์สี่สิบชีวิตเนี่ย จะขายใน standard เดียวกันนะคะ ทุกคนเลยได้ราคาเดียวกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นรยสามนะคะท่านผู้ชม หรือว่าเป็นรถบรรทุกนะคะ สังเกตได้เลยว่าจะเป็นป้ายทะเบียนสีเขียวนะ แต่ว่าใหม่นะ ดูใหม่มากนะ แต่ว่าเราจะมีการ clean ทำความสะอาดให้นะคะลูกค้า รถที่เพชรยนต์เราคัดสรรให้จริงๆนะคันนี้อะใครชอบออโต้ cab นะจ้าจ๋ามีให้แล้ววันนี้ ใครตามหาอยู่รีบเลยนะคะ โอกาสดีเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ D-Max นะคะ น้องจ๋าไม่ได้ทำรีวิวลงเลย เพราะว่าไม่ค่อยมี แต่วันนี้ก็คือเข้ามาพึบทีเดียว สี่ คันเลยเนาะจ๋าก็ต้องรีบเสริมให้กับ เอฟ ซี ของน้องจ๋าทางบ้านได้รับชม อ่ะมาดูกันต่อนะคะ กับสีขาวอีกหนึ่งคัน คันนี้ ราคาเท่าไหร่นะ จำราคาไม่ได้แล้วหนึ่ง <laughs> จำราคาไม่ได้แล้วหนึ่งค่ะท่านผู้ชมนะเกียร์ออโต้สี่ประตูคันนี้ เดี๋ยว ถ้าน้องจ๊ะจ๋าสปาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน้องจ๋าจะมารีวิวรายละเอียด body แบบว่าเจาะลึกทุกซอกทุกมุมให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ลูกค้าคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยคันนี้รู้สึกว่าจะเจ็ดแสน ไม่ถึงไม่ถึงเจ็ดแสนแน่นอน เป็นตัว แซด พี Auto นะคะโทษโทษทีไม่ถึง เจ็ดแสน นะคะลูกค้าจ๊ะจ๋าจำราคาไม่ได้จริงๆ เพราะว่ารถเพิ่งเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าทิ้งราคาให้ไว้ใต้คลิปหรือคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ คันนี้ สี่ ประตู ออโต้ตัว Z นะคะ สวยเหมือนกันนะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน อ่ะจำได้แล้วราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ค่ะท่านผู้ชม อ่าเพราะว่าตัวนั้นมัน ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน มันเป็นตัวแมนนวลนะคะ ต่างกัน หนึ่งแสน นะคะลูกค้านะอ่ะเอาไปใช้เลย ใครตามหารถสวยๆนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าเอามาให้ชมแล้ว ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะท่านผู้ชมใครที่ติดตามน้องจ๊ะจ๋าหรือว่าใครที่เป็น เอฟ ซี ท่านใหม่ยังไม่กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามไว้เลย แล้วก็เข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์ดูที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด น้องจ๊ะจ๋ามี สอง สาขาตอนนี้นะคะ แล้วก็สาขาที่ สามกำลังก่อสร้างกำลังดำเนินการอยู่นะคะ แล้วก็มี สาม โกดังตอนนี้นะคะ รถมี ห้าร้อย คันให้เลือก บอกเลยว่าฉ่ำๆนะคะ บอกเลยว่าฉ่ำๆตัวเลือกเยอะๆ รถทุกคันคัดเกรดคัดสรรคุณภาพให้นะคะ ใครที่อยากได้รถซื้ออ่ามือสองแต่ซื้อยังไงให้เทียบเท่าป้ายแดง แล้วก็ประหยัดไปอย่างต่ำอยู่แล้ว สี่แสน กว่าบาทนะคะ ลูกค้ารีบทักทายสอบถามรายละเอียดจ้าจ๋าเบื้องต้นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้า สี่ คันนี้คลีนเสร็จแล้ว น้องจ้าจ๋าจะหยิบทีละคันนะคะ ถอดมารีวิวให้ดูเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ